ธรรมนิยายเรื่อง ท่องขุมนรก กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม บาปกรรมมีจริง ใครก่อกรรมทำเข็ญไว้ ตายแล้ว ต้องตกนรกรับโทษทัณฑ์ ทุกข์ทรมานแสนสาหัส นี่คือความจริงที่ได้ถูกเปิดเผยขึ้น ตามบัญชาของเทพเจ้าองค์งิกเซียนฮ่องเต้ โดยร่างทรงเอกแห่งศาลาประทับทรงเซี่ยเฮียงตึง แห่งนครไทจงเกาะไต้หวัน ซึ่งได้ถอดกายทิพย์ ตามเสด็จองค์พระอรหันต์เจ้าจี้กงอัวฮุก ไปท่องยมโลก แล้วถ่ายทอดให้ชาวโลกได้รับรู้ถึงผลกรรมที่ทำไว้ และต่อไปนี้คือ เรื่องราวของ ท่องขุมนรก
ท่องขุมนรกตอน ผ่านเข้าด่านผี ฟังธรรมที่ศูนย์รวมศาสนา สมเด็จพระอรหันต์จี้กงอัวฮุกพากายทิพย์ของนายเอี้ยเสี่ยงเส่งร่างทรงเอกไปท่องยมโลกผ่านเข้าด่านผีไปฟังธรรมที่ศูนย์รวมศาสนาเมื่อวันที่ 20 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2519 เรื่องราวมีดังนี้
เซียนหมายมั่นโปรดสัตว์ให้ทำดี ไม่รอรีรีบลงเกาะทะเลใต้ แม้เสื้อบางกลางลมหนาวไม่หวั่นไหว ด้วยร้อนใจมุ่งไปช่วยทวยโลกา วันนี้เตรียมตัวออกเดินทางไปท่องยมโลก เอียเซ็งขึ้นพุ่มดอกบัว
ขอรับ กระผมนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว เชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้
ถึงแล้ว เอียเซ็งลงจากพุ่มดอกบัว
พระอาจารย์ขอรับ กระผมเห็นกำแพงประตูเข้าเมืองอยู่ข้างหน้า และมีป้ายเขียนหนังสือไว้3ตัวว่า ด่านเมืองผี ที่แท้ด่านทางเข้ายมโลกอยู่ตรงนี้เอง แต่เพราะเหตุใดจึงไม่เปิดประตูไว้ แต่ยินแต่เสียงฝูงคนที่อยู่ข้างในดังอื้ออึงออกมา
ความจริงแล้วประตูเมืองผีเขาไม่ยอมเปิดให้ใครเขา แต่พวกชาวโลกล้วนต่างดึงดันเล็ดลอดเข้าไปเองทั้งนั้น ทำให้ขุมนรกในยมโลกต้องหนาแน่นไปด้วยพวกผีสารพัดบาป ข้าจะใช้พัดผูของข้าอันนี้พัดให้ประตูเปิดออกแล้วเราจะเดินผ่านเข้าไป
พระอาจารย์ พัดภูของท่านนี่ช่างวิเศษจริงๆ พัดเพียงเบาๆ ประตูเมืองผีก็เปิดออกทันที แต่ดวงวิญญาณผู้ตาย ไม่มีพัดของพระ และจะผ่านด่านเข้าไปได้อย่างไรครับ
ผู้ตายที่เป็นผีนั้นกรรมที่อยู่ทางโลกได้หมดสิ้นลงแล้ว เมื่อร่างวิญญาณผู้ตายเดินทางมาถึงที่นี่ประตูจะเปิดออกเองและผ่านเข้าไปได้ ทั้งนี้เพราะประตูชีวิตทางโลกถูกปิด ฉะนั้นประตูทางเข้ายมโลกจึงเปิดออก ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลก เอเซง รีบเดินทางต่อไปกว่าอย่าสนใจเรื่องอื่น ข้าจะพาเจ้าไปดูในที่อีกแห่งหนึ่ง
ขอรับพระอาจารย์ แต่ว่าด้านในของด่านนี่มีฝูงชนมากมายเหมือนกัน เหมือนกับตลาดนัดทั่วไป กระผมไม่ทราบว่า พวกเขาจะไปที่ไหนกันครับ
พวกผีวิญญาณเหล่านี้จะต้องถูกนำไปดำเนินคดียังศาลาว่าการพญายมทั้ง10แห่งในยมโลก โดยมีนักการยมบาลเป็นผู้นำทาง แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูเรื่องของพวกนี้ เอ้าเอเซ็ง รีบเดินตามข้าต่อ
ขอรับพระอาจารย์ เส้นทางสายนี้เป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระมาก เหมือนกับผู้ปฏิบัติธรรม ถูกมารผจญ ต้องใช้ความอดทนอย่างสูง ท่านจะไปที่ไหนขอรับ
เอียเซงเจ้าต้องอดทนเดินต่อไปอีก2 ลี้แล้วจะได้รู้เห็นเองทั้งหมด
พระอาจารย์ขอรับ ผู้ที่อยู่ข้างหน้าเรานั้น เพราะอะไรจึงต้องถูกควบคุม และนำตัวเดินมุ่งตรงไปอย่างรีบเร่ง
คนนี้เมื่อยังมีชีวิตเขาเป็นนักบวชปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานประทับทรงแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากไม่เข้าใจหลักธรรมที่ถูกต้อง จึงกล่าวหาส่อเสียดให้ร้ายศาสนาอื่นโดยมิชอบ ฉะนั้นหลังจากตายแล้ว ดวงวิญญาณของเขาจึงต้องมารับโทษอยู่ในยมโลก
ครับผมเห็นซุ้มหน้าประตูทางเข้าอยู่ข้างหน้า และมีป้ายเขียนไว้ว่า ศูนย์รวมศาสนา ที่นี่เป็นสถานที่อะไรครับ
ที่นี่แหละเป็นที่ที่ข้าจะพาเจ้ามา เนื่องจากขณะนี้ที่โลกมนุษย์มีศาสนาใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่ผู้สืบทอดศาสนาบ้างไม่เข้าใจหลักธรรมกับความมุ่งหมายของศาสนาด้วยถูกต้อง จึงเป็นเหตุก่อให้เกิดการกล่าวหาซึ่งกันและกัน เรื่องนี้ทำให้ความหมายของการปฏิบัติธรรมต้องหมดไป และในผู้ที่กล่าวหาให้ร้ายต่อกัน เป็นการก่อบาปก่อกรรมอันมิชอบทางวาจาขึ้น ฉะนั้นหลังจากคนจำพวกนี้ตายแล้ว ดวงวิญญาณของพวกเขาจึงต้องเข้ามารับการอบรมธรรมะใหม่อยู่ในศูนย์รวมศาสนาอีก พระอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าศูนย์ โอ้ท่านออกมาให้การต้อนรับเราแล้ว เอียสิง เจ้ารีบเดินล่วงหน้าออกไปกราบถวายความเคารพเดี๋ยวนี้
กระผมเอียเซียงเซ็ง ขอกราบถวายความเคารพพระอาจารย์ หัวหน้าศูนย์พร้อมคณะทุกท่านขอรับ
ข้าพเจ้าขอถวายต้อนรับ พระจี้กงอั่วฮุก กับร่างทรงเอกแห่งศาลาเซี่ยเฮียงตึง นายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง เสด็จมาเป็นเกียรติด้วยความยินดี ได้มีพระบัญชาให้รอถวายการต้อนรับท่านทั้งสองไว้ก่อนแล้ว เอี้ยเซี่ยงเซ็งลุกขึ้นเชิญตามสบาย
ท่านหัวหน้าศูนย์ที่อาตมานำเอี้ยเซ็งมาที่นี่ในวันนี้ เพื่อขอท่านนำเขาเข้าชมพร้อมกับอธิบายให้ทราบด้วย
พระจี้ฮุกท่านไม่ต้องเกรงใจ และขอเชิญท่านทั้งสองเข้าห้องรับรองนั่งพักผ่อนตามสบาย
คำว่าศูนย์รวมศาสนามีความหมายมาก แต่กระผมไม่ทราบความเป็นมา ท่านพระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ ได้โปรดประทานคำอธิบายให้ทราบด้วยครับ
ที่โลกมนุษย์ปัจจุบันมีศาสนาใหญ่อยู่5ศาสนา คือขงจื้อ เต๋า พุทธ เยซู และอิสลาม ทั้ง5ศาสนานี้ถือว่าเป็นศาสนาหลักของโลก และที่มาของทั้ง5ศาสนาก็คือธรรมะ ซึ่งเป็นหลักเดียวกันเมื่อยุคก่อน หน้าสมัยโบราณกาลที่แล้วมานั้น ไม่มีชื่อเรียกว่าศาสนา ต่อมามีนักปราชญ์ซึ่งเป็นองค์พระผู้แทนสวรรค์เสด็จลงมา และแยกย้ายไปสู่การประสูติตามประเทศต่างๆของโลก เพื่ออบรมสั่งสอนธรรมะแก่มนุษยชาติ ให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบและดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมของฟ้าดิน ต่อเมื่อหมดอายุขัยแล้วจะได้กลับคืนสู่สุคติภพซึ่งเป็นถิ่นฐานต้นกำเนิดแต่เดิมมา เมื่อองค์พระศาสดาในแต่ละศาสนาเสด็จกลับสู่ปรินิพพานแล้ว ต้องให้เป็นที่เศร้าใจอย่างยิ่ง เนื่องจากสาวก ผู้สืบทอดต่างเกิดมีความคิดเห็นขัดแย้งกัน ทั้งยังแบ่งแยกออกเป็นฝักฝ่าย จนถึงกับมีการต่อต้านซึ่งกันและกัน ทั้งนี้เพราะไม่เข้าใจว่า ทะเลเป็นศูนย์รวมของน้ำที่ไหลไปจากแม่น้ำร้อยสายพันสาย หรือเปรียบเสมือน ร้อยบ้านพันครอบครัวก็เหมือนกับครอบครัวเดียวกัน ในที่สุดของการขัดแย้งไม่มีใครยอมใคร และจึงต่างแยกกันตั้งเป็นศาสนาขึ้น พร้อมกับอวดอ้างศาสนาของตนสูงส่ง ส่วนศาสนาอื่นด้อยกว่า ฉะนั้นเมื่อผู้สืบทอดศาสนาจำพวกนี้หมดอายุขัยแล้ว ดวงวิญญาณจึงไม่สามารถจะพ้นจากผลกรรมที่พวกเขาก่อกระทำไว้ได้ และต้องตกลงมาอยู่ที่นี่ทั้งหมด เนื่องจากสาเหตุดังกล่าว เง็กเซียนฮ่องเต้ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์ ทรงมีความห่วงใยต่อสัตว์โลกที่ต้องตกลงไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นจึงมีพระราชบัญชาให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์รวมศาสนาขึ้นในยมโลก เพื่อให้การอบรมสั่งสอนนักบวชที่ยังดึงดันเห็นแก่ตัวและหลงผิด จนกว่าจะรู้และเข้าใจหลักธรรมอย่างถูกต้อง จากนั้นจึงพิจารณาให้เลื่อนขึ้นสู่สุคติภพต่อไป
ตามที่ท่านหัวหน้าศูนย์กล่าวแล้วนั้นถูกต้อง แต่เรื่องนี้เอียดเซงยังฉงนงงงวยไม่เข้าใจ ยังสู้นำเขาเข้าไปดูเหตุการณ์ด้วยตนเองไม่ได้ ดังที่กล่าวกันว่าร้อยปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นเพียงครั้งเดียว
ได้ ข้าพเจ้าจะนำไป
ภายในบริเวณแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างขวางใหญ่โตมาก ราวกับเป็นสถานที่บรรยาย มีชนทุกชาติทุกภาษา นับเป็นหมื่นคน นั่งเต็มทั่วไปหมด เหมือนกับกำลังเตรียมรับฟังเรื่องอะไรอยู่
ถูกต้อง พวกเขากำลังเตรียมฟังคำบรรยาย ข้าพเจ้าจะนำท่านทั้งสอง เข้าไปนั่งฟังอยู่ตอนหน้าที่จัดไว้สำหรับแขกผู้มีเกียรติ
สถานที่ฟังคำบรรยายใหญ่โตมโหฬารที่โลกมนุษย์ไม่ค่อยจะมีให้เห็นมากนัก มีกระดานดำที่ตั้งอยู่หน้าเวทีเขียนไว้ว่า ศูนย์รวมศาสนา กับมีพระอาจารย์ศีรษะโล้นท่านหนึ่ง และแต่งกายคล้ายเป็นนักบวชกำลังขึ้นไปยืนอยู่บนแท่นเวทีสำหรับผู้บรรยาย ส่วนผู้ฟังทั้งหมดยืนขึ้นพร้อมกันเป็นการแสดงความเคารพ เสร็จแล้วนั่งลงตามเดิม
ท่านทั้งหลาย วันนี้มีชาวโลกชื่อนายเอี้ยเซี่ยงเซ็ง จากศาลาเซี่ยเอียงตึง แห่งนครไทจุงมาร่วมฟังคำบรรยายอยู่ณที่นี้ด้วย เชิญปรบมือขึ้นพร้อมกันแสดงการต้อนรับด้วยความยินดีด้วย
พระอาจารย์ ก็เขารถแต่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาและเผ่าพันธุ์ เพราะเหตุใดจึงฟังภาษาจีนเข้าใจได้ขอรับ
เอียดเสง โลกมนุษย์กว้างใหญ่ไพศาลและถึงแม้จะมีชนชาติเผ่าพันธุ์อย่างมากมายไม่เหมือนกันก็ตาม แต่ละที่ความเชื่อศาสนาพวกเขา ไม่ได้อยู่นอกอารมณ์และจิตใจ ทั้งยังเหมือนกันทุกคนอีกด้วย เรื่องนี้หลังจากตายแล้วดวงวิญญาณของพวกเขาจึงรู้ด้วยปัญญาว่าไม่ใช่เพราะชนชาติเผ่าพันธุ์ต่างกัน แล้วจิตใจจะไม่เหมือนกันก็หาไม่ เช่นเสียงฟ้าร้อง ชนทุกชาติภาษาต่างรู้เหมือนกันหมดว่าฝนกำลังจะตก ฉะนั้นเมื่อทุกคนได้ยินเสียงจากผู้บรรยายธรรม จึงต่างรู้ความประสงค์ของเขาเหมือนกันทุกคน ดังนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ย่อมจะเป็นที่รู้และเข้าใจแก่สัตว์โลกทั้งมวล อีเสงอย่าถามอะไรอีก ให้ตั้งใจฟังธรรมจากอาจารย์ผู้บรรยาย
มนุษย์มีมากมายหลายเผ่าพันธุ์ จิตใจนั้นเหมือนกันทุกวงวาน เมื่อชีพอยู่แยกไปสู่ต่างถิ่นฐาน ครั้นวายปราณดวงวิญญาณอยู่ด้วยกัน ที่โลกมนุษย์ ถึงแม้จะมีชนชาติภาษาผิวสีเผ่าพันธุ์ต่างกันก็ตาม ต่อเมื่อหิว ต่างก็รู้ว่าจะต้องกินอาหาร กลางคืนจะต้องนอน มีท้องฟ้าปกคลุมและแผ่นดินรองรับ ทั้งมีพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง ตลอดจนน้ำฝนยังโปรยปรายลงมาให้ความชุ่มชื้นแก่สัตว์โลกอย่างทั่วถึง ไม่มีใครที่จะไม่ได้รับความสุขจากธรรมชาติ และมนุษย์ที่ได้รับความสุขจากธรรมชาตินี้ จะกล่าวได้ว่าเหมือนกับอยู่ในร่างกายจิตใจเดียวกัน สำหรับเรื่องของลัทธิความเชื่อ เพียงแต่ลัทธิความเชื่อในศาสนาไม่เหมือนกันเท่านั้น กลับต้องเป็นเหตุก่อให้เกิดข้อขัดแย้งกล่าวหาให้ร้ายแก่กัน เรื่องนี้บ้างถึงกับอ้างว่า ฝ่ายตนสามารถจะขึ้นไปสู่วิมานสวรรค์ได้ ส่วนศาสนาอื่นมีแต่ทางที่จะต้องตกขุมนรกเท่านั้น จากพฤติการดังกล่าว จะเห็นได้ว่าเป็นการอวดอ้างขึ้นสวรรค์จากความนึกคิดเอาเอง ตามอารมณ์ ซึ่งเป็นความคิดฝันสร้างวิมานไว้ท่ามกลางท้องฟ้า แล้วก็พาตัวเองเข้าไปขังอยู่ภายในวิมานแห่งนั้น ซึ่งเหมือนกับเข้าไปอยู่ในกรงนกที่แขวนไว้กลางอากาศ จากนั้น ก็คิดเอาเองด้วยความกระหยิ่มใจว่าตนเป็นผู้สูงส่งจนไม่มีใครจะเปรียบได้ และแล้วก็ส่งเสียงร้องขันเชื่อยแจ้วด้วยความภาคภูมิ แต่ความจริงนั่นก็คือวิมานสวรรค์ที่เป็นขุมนรก ซึ่งเป็นนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่ท่ามกลางท้องฟ้า ฉะนั้นผู้ที่ขึ้นสวรรค์ในทำนองนี้ ให้เป็นที่รู้กันว่า ล้วนแต่เป็นลูกแกะที่กำลังรอความช่วยเหลือทั้งสิ้น ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือจนพ้นทุกข์แล้วก็หาไม่ พวกท่านขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ล้วนแต่พูดว่าขึ้นไปบนวิมานสวรรค์ แต่บัดนี้กลับต้องตกลงมาอยู่ในขุมนรก และการมาอยู่ยมโลกในขณะนี้ ทุกคนมาพร้อมกับร่างสังขารด้วยอย่างนั้นหรือ นอกจากนั้น ร่างสังขารของพวกท่าน ยังมีชนชาติเป็นผิวสีดำขาวและเหลือง ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ประดับด้วยสีแดงเหลืองเขียวกับลายดอกต่างๆจะมีก็เพียงตรงจิตที่เป็นอัน เป็นถิ่นกำเนิดหรือเป็นต้นกำเนิดเท่านั้น ที่ไม่สามารถจะประดับด้วยสีใดๆได้ ฉะนั้น ถ้าจิตใจของพวกท่าน มีแต่ความนึกคิด รังเกียจเดียดฉัน ทั้งยังกล่าวหาให้ร้ายซึ่งกันและกัน โดยปราศจากความเห็นใจว่า รักใคร่ปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่า แล้วคำว่าเมตตากรุณา ต่อกัน จะนำมาใช้พูดได้ในโอกาสไหน ก็จงดูพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ที่ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่สัตว์โลกอย่างทั่วถึง มิได้แบ่งแยกให้เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูง หรือทั้งคนชั่วดีแต่อย่างใด ฉะนั้น จึงทอแสงอันเจิดจ้าตลอดมานานแสนนานจนตราบเท่าทุกวันนี้ มาบัดนี้ท่านทั้งหลาย พึงรู้สำนึกได้ด้วยตนเองแล้วว่า ต่างต้องไม่มีความโกรธแค้นชิงชังต่อกันเกิดขึ้นภายในจิตใจ และถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายจะต้องมีความสามัคคีอย่างพร้อมเพรียงต่อ ศูนย์รวมศาสนาก็คือศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคน ให้มีความเมตตากรุณาและรักใคร่ปราณีต่อกัน ถ้อยทีถ้อยอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และทุกศาสนา ควรจะเปิดใจให้กว้าง พร้อมที่จะให้ความเมตตาช่วยเหลือแก่มนุษยชาติโดยทั่วไป ถึงแม้พระศาสดาของแต่ละศาสนาไม่เหมือนกัน แต่ความมุ่งหมายในแต่ละพระองค์เป็นจุดเดียวกัน คือปรารถนาที่จะให้มนุษยชาติทั้งปวง ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทั้งให้ดำรงชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เพื่อให้ความสับสนวุ่นวายของโลก กลับกลายเป็นสวนสวรรค์ที่มีแต่ความร่มเย็นผาสุก สำหรับ การ โปรดสัตว์ขององค์พระศาสดา จะทรงโปรดแต่ดวงจิตกับร่างวิญญาณเท่านั้น ส่วนร่างสังขารมนุษย์ไม่โปรดแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้ ทุกคนต้องแสดงออกซึ่งความบริสุทธิ์และจริงใจต่อกัน จึงจะสามารถหลุดพ้นจากความโดดเดี่ยวได้ และก็มีอยู่เพียงทางเดียวนี้เท่านั้น ที่จะช่วยให้โลกเกิดความสงบสันติสุขขึ้น จากนั้น ใครๆจะสำเร็จเป็นเซียนหรือเป็นพระ แม้จะเป็นถึงอริยบุคคลก็ย่อมได้ แต่ถ้าหันหลังให้กับเส้นทางดังกล่าว ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป
เนื่องจากเวลาหมดแล้วท่านหัวหน้าศูนย์ อาตมาขอลาท่านไปก่อน วันหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเยือนท่านอีก เอียเซง รีบกราบลาท่านหัวหน้าศูนย์แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกลับโดยเร็ว
ท่านหัวหน้าศูนย์ ให้เป็นที่เสียดายมาก เนื่องจากเวลาใกล้จะหมดแล้ว กระผมจะต้องรีบกลับศาลาเสียเฮียงตึง ในขณะที่กำลังฟังคำบรรยายอยู่กลางคัน ซึ่งเสียมารยาทและขอประทานอภัยขอรับ
ไม่เป็นไร เชิญตามสบายและขอส่งเสด็จ
เอียเซง รีบขึ้นพุ่มดอกบัวโดยเร็ว วันนี้จะมาฟังบรรยายธรรมแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างล่ะ
กระผมรู้สึกว่าพระอาจารย์ท่านนั้นบรรยายได้ดีมีเหตุผลมาก เนื่องจากขณะนี้ในแต่ละศาสนาต่างขัดแย้งกัน เรื่องนี้จึงเหมือนกับผู้ขายแตงโม ย่อมจะต้องอ้างว่าแตงของตนหวานอร่อย แต่ชาติชาวโลกสามารถจะพูดว่า พวกเราลองไปชิมกันดู เช่นเดียวกันกับคนที่กินน้ำเย็นหรือน้ำร้อน ผู้กินย่อมจะรู้อยู่แก่ใจ สิ่งที่เกิดจากความรู้สึกจึงถือว่าเป็นความจริง ฉะนั้นจะดีหรือไม่ดี คนที่กินเท่านั้นจะเป็นผู้ชี้ขาด กระผมคิดว่า ถ้าสามารถจะทำเช่นนี้ได้ น่าจะยุติธรรมดีขอรับ
ชาวโลกจำพวกที่ถือเอาความคิดเห็นและการกระทำของตนเป็นใหญ่แต่ฝ่ายเดียวนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ในผู้ที่มีความนึกคิดและกระทำเช่นว่านี้ไม่สามารถจะพ้นทุกข์ได้ เพราะไม่ใช่เป็นความนึกคิดและการกระทำเพื่อการหลุดพ้น แต่เป็นการก่อกรรมบาปหนาให้แก่ตนเอง ทั้งยังสร้างความสับสนวุ่นวายให้แก่มนุษยชาติด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์อริยเจ้ากับพระและเซียน ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทูตแทนสวรรค์ทั้งสิ้น ท่านเสด็จลงมาโปรดสัตว์ด้วยความเมตตาไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังแต่อย่างใด เพราะธรรมะเป็นของส่วนรวม และโลกมนุษย์เป็นของทุกๆคน ดังเช่น ถ้าชาติหน้าเอี้ยเซียงจะต้องไปเกิดอยู่ในต่างประเทศ และโดยทั่วไปแล้ว เจ้าจะต้องยึดถือลัทธิความเชื่อของศาสนาตามท้องถิ่นนั้นเป็นหลัก และข้า จะถือเรื่องนี้เป็นสาเหตุไม่โปรดเจ้ากระนั้นเลย ถ้าข้ามีความนึกคิดและก็ทำดังที่ว่านี้ ข้าก็ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระ เพราะจิตใจคับแคบมีแต่ความลำเอียงและเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง ฉะนั้นจึงหวังว่าชาวโลกจะทำจิตใจให้กว้างขวางและทรงไว้ซึ่งความยุติธรรม โดยละทิ้งความเห็นแก่ตัวนั้นซะ ทั้งนี้เพื่อความสงบสุขแก่มนุษยชาติทั้งมวล หาไม่แล้ววิมานสวรรค์ของท่าน จะมีความกว้างยาวเพียงเฉพาะตัวท่านเท่านั้นเอง ไม่เพียงพอที่จะรองรับสัตว์โลกทั้งมวลได้ เอาละ ถึงศาลาเสี่ยเฮียงตึงแล้วเอี้ยสิง ลงจากพุ่มดอกบัวได้ กายทิพย์เข้าสู่ร่าง